ม.การกีฬาแห่งชาติ เปิดศูนย์ทดสอบมาตรฐานผู้ฝึกสอนมวยไทย เป็นแห่งแรกของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ที่ได้จัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ภาคความสามารถสาขาผู้ฝึกสอนมวยไทย ระดับหนึ่ง หากไม่ผ่านการทดสอบจะไม่สามารถเป็นผู้ฝึกสอนมวยไทยได้ ทั้งนี้เพื่อยกระดับมาตรฐานของมวยไทยให้เป็นที่ยอมรับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่อาคาร ม.กีฬาหนึ่ง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายวิษณุ ไล่ชพิษ อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ภาคความสามารถสาขาผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่ง โดยศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษ กับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษ ซึ่งนายชัยรัตน์ ฉัตรสุภกุล ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษ ได้มอบใบอนุญาต เป็นผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่ง ให้กับอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติมีการแสดงไหว้ครูมวย การแสดงนาฏยุทธมวยไทย จากโรงเรียนเครือข่าย ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู โรงเรียนขุขันธ์ ซึ่งสามารถแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้อย่างดีเยี่ยม มีการเยี่ยมชมห้องศูนย์ทดสอบมาตรฐาน ฝีมือแรงงานแห่งชาติ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วัชรินทร์ ขี่ทอง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตศรีสะเกษ เป็นผู้กล่าวรายงาน และมีดอกเตอร์ ฤทธา นันทพันธ์ อดีตศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วย นางวาสิตา น้อยพรหม นายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวศรีสะเกษ นายสลิด นาควาริน รองประธานบริษัท ประชารัฐรักสามัคคีศรีสะเกษ จำกัดคณะหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง สมาชิกชมรมมวยไทยสมัครเล่นจังหวัดศรีสะเกษ และมวยไทยอาชีพจังหวัดศรีสะเกษ ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน นิสิตนักศึกษามาร่วมพิธีเปิดครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วัชรินทร์ ขี่ทอง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตศรีสะเกษได้กล่าวว่าศิลปะมวยไทยปัจจุบันได้รับความนิยม และมีผู้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทำให้มวยไทยมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก อีกทั้งมวยไทยยังเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคนไทย และยังช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศ ทำให้อาชีพมวยไทยเป็นที่นิยมเพิ่มมากขึ้น กระทรวงแรงงานจึงมีนโยบายผลักดันมวยไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ ซึ่งสอดคล้องกับแผนพัฒนามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ และแผนพัฒนามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประเด็นการพัฒนาที่สี่ การทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ตัวชี้วัดที่ สาม กิจกรรม ด้านการละเล่นพื้นบ้าน และกีฬาไทยที่ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทย และในขณะนี้มีหน่วยงานและสถานฝึกมวยไทยที่ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาผู้ฝึกสอนมวยไทยแล้วจำนวน แปด แห่งค่ะ โดยศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ภาคความสามารถสาขาผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษ เป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษ ทำให้ศูนย์แห่งนี้มีความพร้อมสำหรับการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานให้กับภาครัฐและเอกชน เพื่อยกระดับมาตรฐานของมวยไทยให้เป็นที่ยอมรับต่อไป นายวิษณุ ไล่ชพิษ อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติได้กล่าวว่าการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ภาคความสามารถ สาขาผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่จะช่วยผลักดันนโยบายของกระทรวงแรงงาน สอดคล้องกับแผนพัฒนามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ และแผนพัฒนามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประเด็นพัฒนาที่สี่ การทนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมที่ส่งเสริมให้มวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ โดยมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษถือว่าเป็นแห่งแรกของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ที่ได้จัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ภาคความสามารถ สาขาผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่งขึ้นมา นายสมนึกสังขาว นายกเทศมนตรีตำบลจานแสนชัย ในฐานะประธานชมรมมวยไทยสมัครเล่นจังหวัดศรีสะเกษ และมวยไทยอาชีพจังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวว่า ในฐานะที่ตนอยู่ในวงการมวย เราเห็นว่าการเปิดศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานสาขาผู้ฝึกสอนมวยไทยแห่งนี้ จะเป็นผลดีต่อนักมวยอย่างมหาศาล ซึ่งเมื่อก่อนนี้ใครๆก็มองเห็นว่าการชกมวยเป็นเรื่องเลื่อนลอยหาจุดยืนไม่ได้ แต่ว่าขณะนี้แม้แต่ผู้ฝึกสอนมวยไทยก็มีมาตรฐานมากขึ้น เทรนเนอร์ก็มีมาตรฐาน จะทำให้วงการมวยไทยของเราฟื้นตัวขึ้นมาอย่างมีระบบ และตนเชื่อมั่นว่านักมวยที่อยู่ตามชนบทต่างๆ ก็จะให้ความเชื่อมั่น เพราะเกิดมีครูฝึกสอนมวยไทยที่เป็นมาตรฐาน รวมทั้งวิทยาศาสตร์การกีฬาต่างๆ ก็จะเป็นการผลักดันให้การป้องกันตัวต่างๆ การเรียนรู้ทักษะต่างๆ จะเต็มไปด้วยวิชาการที่สามารถเป็นไปตามกฎเกณฑ์การเรียนรู้ทางกีฬามวยไทยได้ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราเห็นแล้วว่าการเปิดศูนย์แห่งนี้ตนเชื่อว่าน้องๆนักมวยในจังหวัดศรีสะเกษค่ายมวยหรือผู้จัดการค่ายมวยต่างๆ ก็จะสามารถส่งให้นักมวยเข้ามาเรียนรู้ศึกษา และสามารถที่จะไปขยายผลในกิจการธุรกิจของวงการมวยไทยได้เป็นอย่างดีค่ะ
นะครับ และประกอบกับ มหาลัยเรามีพันธกิจเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับ ในการ ประเด็นหลักของเราเราอยากจะให้สอนนักศึกษานะครับที่เรียนอยู่สถาบันเราเนี่ย ประกอบเรามีความพร้อมในเรื่องของสถานที่เรื่องคนเรื่ององค์ความรู้ต่างๆ
การทดสอบมาตรฐานฝีมือแห่งชาติสาขาผู้สอนมวยระดับหนึ่งนะครับ ก็จะมีการทดสอบสองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกคือส่วนภาคความรู้ นะครับ ส่วนที่สองคือภาคความสามารถนะครับ ในส่วนภาคความรู้นะครับ ก็จะเป็นการทดสอบโดย ให้ผู้ที่เข้ารับการทดสอบนะครับ เรียกว่ามีความรู้แล้วก็สามารถที่จะ เรียกว่า กากบาทเรียกว่าเป็นช้อยนะฮะเป็นปรนัยนะครับ ก็กากบาทห้าสิบข้อนะครับ
วงการมวยของเราเนี่ย ฟื้นขึ้นมาอย่างมีระบบ แล้วก็ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่านักมวยที่อยู่ตามภูธรต่างๆ ตามชนบทต่างๆ ก็จะให้ความเชื่อมั่นเพราะเกิดมี ครูฝึกเป็นมาตรฐานขึ้น วิทยาศาสตร์การต่างๆ ก็จะทำให้มีการผลักดันให้การป้องกันตัวต่างๆ การเรียนรู้ทักษะต่างๆ ก็จะ เต็มไปด้วยวิชาการที่สามารถเป็นไปตามบท การเรียนรู้ทางกีฬามวยได้
สิริเกตหมายสุข ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน